วันนี้เรามาชมภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของทัพพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับที่สนามแข่งขันจริงนะฮะ สนามสามอ่าวสเตเดียมนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งเชียงใหม่ เอฟ ซี นั้นมีคิวที่จะต้องเจอกับต่อพิฆาต พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับโดยทัพพยัคฆ์ล้านนานั้นได้เดินทางมาถึงตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเรียกว่าเดินทางกันล่วงหน้า สอง วันเลยทีเดียวก็บรรยากาศการฝึกซ้อมนั้นเต็มไปด้วยความเข้มข้นนะฮะนักเตะมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์กันครับ
สภาพความพร้อมล่าสุดของทีมในการเจอกับประจวบเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็นะฮะเรามาพักก่อนสองวันนะก็ถือว่ามา ได้พักเยอะนะก็ถือว่าเด็ก ทุกคนก็ก็เตรียมพร้อมเต็มที่นะฮะโดยที่ตัวผู้เล่นเราอาจจะไม่ไม่เต็มก็ตามนะก็บอกแล้วตัวที่เหลืออยู่ก็ต้องทำงานเพื่อทีมทั้งนั้น นะครับนะฮะอย่างเราเราเตรียมความพร้อมมามาเยอะพอสมควร นะฮะแต่ทีนี้ว่าอย่างประจวบเองเขาก็นะแข็งแกร่งนะในบ้านนะเพราะนั้นก็ก็เป็นจุดจุดที่เราต้องต้องระวังเหมือนกันครับ
เรื่องของ อาการบาดเจ็บผู้เล่นสร้างความหนักใจให้กับโค้ชมากไหมครับ
แน่นอนนะฮะเยอะนะครับเพราะตอนนี้ถือว่าเยอะเลย นะแต่ว่าทำไงได้นะผมตัวที่อยู่นะ ทุกคนก็ต้องต้องต้องพร้อมเต็มที่นะฮะแต่ก็เห็นแล้วนะฮะทุกคนกระตือรือร้นนะเพราะนั้น ผมว่าที่มานะครับผมเป็นเกมที่สนุกนะครับในพรุ่งนี้ครับ
การจะได้ดวลแทคติกกับ โค้ชวังนะซึ่งเป็น รุ่นพี่ทีมชาติด้วยกัน
ครับครับ
มีความรู้สึกมีอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ไม่มีฮะต่างคนต่างเป็นโค้ชแต่ละทีมนะเพราะนั้นก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะแต่ว่าในการลักษณะการทำงานก็ต้องต้องเป็นมืออาชีพกันนะครับก็ไม่มีกดดันอะไรกันนะครับ
ตอนนี้เรา ออกนอกบ้านเราแพ้นครปฐมกับ สงขลามาตรงนี้กดดันกับเกมเยือนมากไหมครับ
อือฮึ อืม ก็ให้ทำไงนะครับเอ่อเรามีตัวผู้เล่นอยู่ เท่านี้เราก็ต้องต้องใช้ในในจุดนี้นะอย่างของเราเนี่ยนะฮะเราเราแก้ตัวไม่ได้นะว่าเฮ้ยผู้เล่นบาดเจ็บแล้วอะไรอะไรเงี้ยตัวผู้เล่นที่อยู่ผมบอกน้องๆแล้วว่าต้องต้องทำงานหนักหนักมากขึ้นเป็นสองเท่านะฮะนะฮะที่ที่เราจะต้อง จะไปต่อได้ยังไงครับผม
ฝากทุกแฟนบอลหน่อยครับ
เอ่อก็ฝากแฟนบอลชาวเชียงใหม่นะฮะช่วยเอ่อส่งกำลังใจมาเชียร์นะฮะถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาเชียร์ได้นะพวกผมก็ทำงานเต็มที่นะครับผลแพ้ชนะมันมันเป็นเกมฟุตบอลแต่ว่าเล่นให้ให้สนุกก่อนนะครับ
สำหรับเกมการแข่งขันนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาลนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี บุกเยือนต่อพิฆาต พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับแข่งขันในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสนามสามอ่าวสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง True Sport หนึ่งครับ